โอ้ย นี่มันไม่ใช่หมู่บ้านปิ้งย่างนะมันคือสวรรค์ของคนปิ้งย่างมาบุรีเฮ้ยมันละมุนมากมันดีมากจริง
ละมุนไหมครับ
ถ้าคุณเป็นสายเนื้อไม่ควรพลาด3สีรีวิว EP นี้อย่างแรงนะครับเพราะว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปกินปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นนะครับซึ่งคอนเซ็ปต์ของเขาก็คือการไปกินปิ้งย่างในหมู่บ้านปิ้งย่างเราอยู่กันที่นี่ครับร้าน Yakimachi โฮมี่ญี่ปุ่นยากินิกุพระราม 9ครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับเจ้าของร้าน Yakimachi คุณลีสวัสดีคร
สวัสดีคัรับคุณอาร์ม
บ คุณผู้ชมครับนี่เป็นอีกหนึ่งร้านที่ใครที่คิดว่าตัวเองเป็นสายเนื้อ
ครับ
คุณไม่ควรพลาดอย่างแรงเลยบอกไว้เลยนะครับ
จริงๆชื่อ Yakimachi แปลได้2แบบก็คือหมู่บ้านแห่งการปิ้งย่างยากิแปลว่าปิ้งย่างแล้วก็มาชิเนี่ยมันแปลได้สองความหมายในภาษาญี่ปุ่นคือเป็นหมู่บ้านก็ได้หรือจะเป็นถนนก็ได้
อ๋อ ครับ
แต่ว่าที่สิ่งที่เราอยากนำเสนอเนี่ยคือมาที่ร้านนี้ก็เหมือนอารมณ์เหมือนเป็นมาหมู่บ้านแห่งการปิ้งย่างมาปิ้งย่างกันในบ้านอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ ซึ่งบรรยากาศมันเป็นแบบนั้นจริงๆครับคุณผู้ชมที่นี่เน้นคือเป็นเนื้อเลย
ประมาณนี้ เรามีเนื้ออยู่ให้เลือกอยู่ประมาณ6-7คัตแล้วก็หลักๆที่เมนูที่มีเยอะที่สุดก็คือเนื้อแต่ว่าเราก็มีเมนูอื่นด้วยอย่างเช่นจะมีหมูประมาณ2-3เมนูแล้วก็จะมีซีฟู้ดด้วยครับคุณอาม
ครับ อ๋อมีหมูกับซีฟู้ดด้วยนะครับพูดถึงรูปแบบของการขายก่อนแล้วกันอธิบายก่อนว่านี้คือไม่ใช่บุฟเฟ่นะ
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
เป็นแบบ à la carte
เป็น à la carte ในราคาที่จับต้องได้ครับ
ก็คือเป็นชุดๆเซตๆไปคุณอยากได้แบบนี้ราคาเท่านี้คุณอยากได้เนื้อส่วนนี้ราคาเท่านี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่ง
ถูกครับ
เนื้อแต่ละส่วนก็จะราคาไม่เท่ากัน
ใช่ครับ
อย่างที่วางอยู่ตรงนี้มีเป็นส่วนไหนบ้างให้คุณลีแนะนำหน่อยฮะ
โอเคเริ่มจากตัวนี้คือเนื้อพับในนะครับเป็นเนื้อส่วนสะโพก
ฮะ
พับในแล้วก็จะมา slice บางนิดนึงแล้วก็หมักกับซอส
ครับ
ตัวนี้ก็คือแบบเหมือนกับย่าง7-8วิแล้วก็กินได้เลยเอามา dip กับตัวไข่ดอง
แป๊บเดียวเท่านั้นเอง
แล้วก็ ใช่ครับ
ขึ้นได้เลย
ต่อมาก็จะเป็นตัวคารูบิครับตัวนี้เป็นเนื้อติดมัน
ครับ
ซึ่งตัวคารูบิเราของร้านเราก็มี2เมนูก็คือว่ามีตัวคารูบิธรรมดาตัวนี้กับตัวโจคารูบิที่จะมันแทรกเยอะกว่านี้นะครับก็อันนี้ก็เลือกกันได้ตามแบบ
ครับ คือใครชอบแบบนุ่มๆนุ่มๆแบบมันแทรกหน่อยนะฮะก็ต้องเป็นตัวนี้เลย
ตาม taste เลยใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ต่อมาตัวนี้เป็นลิ้นวัวคัดพิเศษครับ
ว้าว
เราก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับตัวซอสเนงิชิโอะ
ครับ
ก็เป็นต้นหอมญี่ปุ่นแล้วก็มีน้ำมันงานิดๆแล้วก็พอย่างเสร็จก็อยากให้ลองบีบตัวเลมอน top ลงไป นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อมิซูจินะครับเป็นเนื้อใบพายจุดเด่นของมันเลยคือมันจะนุ่มมาก
ครับ
แล้วก็ไขมันมันจะแทรกกำลังดี
ลายกับหินอ่อนนะ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นหมูบ้าง
ครับ
อันนี้จะเป็นตัวเบคอน homemade ที่เป็นสูตรของเราเองคือด้วยความจัดหนักก็เราอยากให้ชิมเบคอนที่หนาๆเต็มปากเต็มคำแบบนี้เลยแล้วก็จะหอมกลิ่น smoke ใช่เป็นกิมมิคอย่างหนึ่งของร้านแล้วกันครับก็คือว่าตัวตู้จริงๆจริงๆยังไม่ได้ตั้งชื่อแต่ว่าลูกค้าตั้งชื่อให้ว่าเป็นตู้โปร
โอ้น่าจะฉ่ำมากแน่เลยแบบ ครับ ตู้โปร
ใช่ก็คือว่าเป็นเนื้อที่มาจากก้อนเดียวกัน แล้วก็คุณภาพเท่ากันเพียงแต่ว่า
อ๋อเป็นส่วนต่างๆที่เขาไม่ได้อยู่ใน่ตัวแผ่นที่มันสวยงามขนาดนี้
ใช ใช่ใช่เพียงแต่ว่าลักษณะการ trim ออกอะไรแบบนี้มันจะทำให้โอเคหน้าตัดเนื้อมันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่
อ่า อ๋อ
แต่ว่าคุณภาพความแบบความจุยซี่ความอร่อยเนี่ยคือเท่ากันเท่ากันกับสั่งในเมนูเลย
มันก็คือชิ้นเดียวกันน่ะ
ใช่ครับแล้วก็ผมก็เลยเอามาจัดเป็นโปรโมชั่นใส่แพ็คเอาไว้แล้วก็เอาไปแช่ที่ตู้นอกจาก
อ๋อ
cut ที่มีอยู่ในเมนูอยู่แล้วมันจะมีบางอย่างที่ไม่มีอยู่ในเมนูด้วยก็เราก็จะเอาแช่ในตู้โปรอันนี้
ครับ อ่า
ครับ ก็ถ้าโชคดีก็อาจจะเจออะไรที่มันแปลกๆสนุกสนุกคือด้วยความที่มันเป็นเนื้อวัวเนาะเราก็อยากจะ
เนาะ
zero waste
อ่า
เพราะฉะนั้นอะไรที่มันแบบ trim ออกไปแล้วมันเป็นส่วนที่
ครับ
จริงๆมันอร่อยอยู่
อืม
เราก็เอาไปทำเมนูอื่นๆเช่นตัวที่เป็น signature ของเราคือตัวเกี๊ยวเนื้อครับคุณอาร์มเป็นเกี๊ยวเป็นซุปเกี๊ยวเนื้อ
ครับ นี่นะ สุดจริงเราไม่ค่อยเห็นเกี๊ยวเนื้อนะ
อยากให้ชิมเหมือนกันครับตัวนี้
นี่โหเด็ด
ก็เนื้อไส้เนื้อข้างในก็จะเป็นเนื้อไทยวากิวที่เราใช้ ในเกรดปิ้งย่างนี่แหละครับ
ก่อนไปย่างเดี๋ยวผมลองเกี๊ยวเนื้อก่อนเลยแล้วกันนะฮะ
ใช่ โอเค ได้
ยังไงครับมันเด็ดยังไงครับ
ผมว่าหายากละกันหนึ่ง
ครับ
แล้วก็จริงๆเป็นเมนูที่เชฟก็คิดขึ้นมาพิเศษสำหรับร้านนี้เลยครับตัวเทคนิคในการทำซุปอะไรแบบนี้จะทำคล้ายๆราเมง
ครับ
ครับก็จะมีความแบบเข้มข้น concentrate นิดนึง
ใช่แล้วอร่อยแบบเข้มข้นเลย
ครับ
มาแบบ
ขอบคุณครับ
เข้มข้นอร่อยเลยอ่ะแล้วตัวเนื้อก็คือเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมมาแน่นๆเกี๊ยวเลยนะ
ครับ เน้นเน้นเน้นให้เยอะครับ
แน่นๆเลยอ่ะเน้นๆแน่นๆเกี๊ยวเนื้อญี่ปุ่นสไตล์คนไทย
<laughs> ถูกครับ
<laughs>
ถูกครับจะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับเราก็ปรับรสนิดนึงให้แบบคนไทยกินแล้วอาจจะน่าจะ
เออเพราะแบบ นะ
enjoy
คนไทยเราชอบไงอะไรแบบเข้มข้นแบบจัดจ้านอร่อยมากเลยอ่ะ
ใช่ แล้วก็นอกจากเกี๊ยวที่เป็น main course ก็
ครับ
ที่เราภูมิใจนำเสนออีกอย่างก็คือตัวสตูลิ้นวัว
อ่า นี่คือสตูลิ้นวัว
ใช่ส่วนที่ลิ้นท
ครับ
ี่มันเหนียว
ฮะ
จนมันเอามาย่างไม่ได้เนี่ยเราก็เอาไปซูวีก่อนเพื่อทำให้มัน
อื ม
slow cook ให้มันนุ่ม
ครับ
ลงแล้วก็เอามาทำเป็น ตัวสตูตัวนี้
แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับ
เสิร์ฟพร้อมขนมปัง
ขนมปังก็ตักใส่อย่างนี้ได้เลย
ได้เลยครับแล้วก็โซโล่ได้เลยครับ
นี่ สตูลิ้นครับ คือมันแบบมากำลังดีเลยแล้วรสชาติแบบเข้มข้นนะฮะจริงๆแล้วตัวเนื้อลิ้นวัวที่ส่วนที่มันแบบเฮ้ยถ้าเอาไปทำอย่างอื่นมันอาจจะเหนียว
ทานไม่ได้ครับ
แต่พอมาเป็นสตูแล้วสุกพอดีแล้วมันก็กำลังนุ่มพอดีเลยคุณผู้ชมมันไม่เหนียวเลยนะฮะอันนี้ก็กินเล่นกันไปก่อนได้นะครับส่วนถ้าใครแบบเฮ้ย
ใช่ครับ
อยากจัดหนักแบบแกงกะหรี่แบบหนักๆนี่
หิว หิว
<laughs> คุณต้องมีข้าว
ใช่น้องๆเด็กๆก็ยังทานได้เพราะว่ารสชาติจะไม่ได้จัดมากคิดว่าอาจจะเอาต้องเอามาเบรก
ครับ
พวกเนื้อย่างที่มันอาจจะรสชาติจัดอยู่แล้วนิดนึงนะครับ
ครับ นี่
ถ้าข้าวเด็ดก็อยากให้คุณอาร์มลองชิมตั
นี่ไหมฮะ
วนี้ครับเป็น signature
ข้าวกระเทียมธรรมดา
ไม่ใช่ข้าวกระเทียมธรรมดาหน้าตาอาจจะดูโดนหลอก เพราะว่าถ้าเป็นร้านอื่นก็อาจจะเป็นข้าวกระเทียมธรรมดาแต่ว่าจริงๆของผมก็อาจจะ ขอพลิกแพลงนิดนึงคืออันนี้คือชื่อเมนูคือข้าวหุงมันเนื้อ
ครับ ข้าวหุงมันเนื้อไม่ใช่ผัดมันเนื้อด้วย
ใช่ครับ ไม่ใช่ผัดครับเราไม่ใช้การผัดคือใช้เทคนิคเดียวกับการทำข้าวมันไก่แต่ว่าเป็นมันเนื้อแทน
อืม ถึงคราวที่เราจะต้องมาย่างกันแล้วฮะผมขอเริ่มที่ นี่ก่อนเลย ใบพายใช่ไหมฮะ
ตัวนี้ก็จะย่างง่ายครับ
เรามาลองกันครับ
คุณอามลอง dip กับตัวไข่ที่เป็นไข่ดองน้ำมันพริกสูตรของที่ร้านด้วยก็ดีครับ
อ๋อนี่ โอ้ย อืม
อันนี้ได้แล้วครับ ขออนุญาตนะครับ
ขอบคุณครับนี่มันไม่ใช่
ละมุนไหมครับ
หมู่บ้านปิ้งย่างนะมันคือสวรรค์ของคนปิ้งย่างมาบุรี เฮ้ยมันละมุนมากมันดีมากจริงจิ้มไข่ดองแบบนี้นะฮะ อร่อยมาก
ตัวนี้เป็นเนื้อใบพายครับ
อืม
ที่คุณอามชิมไปน่าจะเป็นตัวคารูบิกับตัวที่เป็นตัวนี้
ดีมากเลยนะฮะ
ใช่ครับตัวนี้จะมันไม่ค่อยเยอะมาก
ไม่อยากกินมันเยอะสุขภาพ่ต่างๆนะฮะ
ใช
อันนี้ ใบพายยังไม่มีอันไหนที่รู้สึกว่ามันเหนียว เลยอ่ะ คือทุกชิ้นคือ นุ่มฉ่ำมาก อันนี้ถ้าหมดนี่คือขอเติมได้
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
มันเป็น feel แบบไข่ดองในน้ำจิ้มแจ่วอ่ะ
ประมาณนั้นใช่แต่จริงๆเป็นโชยุ โชยุญี่ปุ่นแล้วก็เรามีมาปรุงเพิ่มนิดหน่อย
ครับ
แล้วก็ใส่น้ำมันพริกลงไปให้จะได้ตัดเลี่ยนนะครับนิดนึง
ครับ หอมมาก
ขอบคุณครับ
ใครต้องการกินแล้วให้เขาสู้ฟันหน่อยก็คือต้องลิ้นเลยลิ้นคือเขาเป็นส่วนที่แบบ
จะกรึบกรึบ
กรึบๆมาในส่วนของเนื้อโปรต่างๆที่แบบว่าเฉือนออกมา
โอเคตัวนี้ที่คุณอาร์มกำลังจะย่างเป็นตัวที่ขายดีมากๆชื่อส่วนชื่อภาษาญี่ปุ่นคือไคโนมิ
นี่ ครับ นะ ไคโนมิ
ไคโนมิถ้าเกิดชื่อภาษาอังกฤษคือเนื้อส่วน bavette texture ก็จะ
นุ่มมากอ่ะ
ใช่ก็จะนุ่ม ตัวนั้นก็จะเป็นผัก3อย่างที่เป็น standard ในร้านปิ้งย่างอยู่แล้ว
อร่อย ครับ
มีกิมจิมีตัวที่เป็นผักขมน้ำมันงาแล้วก็ถั่วงอกน้ำมันงาครับสองตัวแรกจะเป็นเกลือครับเป็นเกลือ
ถั่วงอก เนี่ยนะฮะ
ใช่เป็นเกลือสูตรพิเศษที่เราคิดขึ้นมาเอง
นี่คือเกลือ ว้าว
อย่างตัวแรกเนี่ยจะเป็นเกลือที่ผสมกับผงกะหรี่นิดๆจะมีความเผ็ดนิดๆตัวที่สองเนี่ยจะเป็นเกลือ
อ๋อ
smoke ครับเกลือรมควันกับเปลือกแอปเปิล
อืม
เข้ากับเนื้อมากครับสองตัวนี้
ครับ นี่นะฮะ
จะเป็นใช่รสชาติจะเบากว่า
เกลือลมควัน ไม่ต้องเยอะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับไม่ต้องเยอะ
นิดหน่อยเท่านั้นครับ
มันก็จะชูรสของเนื้อขึ้นมา
โอ้ยเนื้อจิ้มเกลืออร่อยขนาดนี้เลยเหรอจริง
อยากให้คุณอาร์มลอง ตัวเบคอนของเราครับอย่างตัวเบคอนจริงๆก็จิ้มเกลือก็ได้
ขอบคุณครับ จิ้มแล้วนะ แค่เกลือก็อร่อยแล้ว ส่วนนี้ก็คือ
อ่ะ ตัวนั้นจะเป็นน้ำจิ้มราอยู่ครับเป็นน้ำมันพริกสไตล์ญี่ปุ่นผสมจีน
เนี่ยนะฮะ
ก็จะมีความเผ็ดๆแล้วก็ เพิ่มความสนุกในการกินได้
ครับ หอมมาก
ขอบคุณครับ
หอมมาก ปลายๆมาอุ้ยอร่อยเลยอ่ะอุ้ยหลากหลายมากเลยอ่ะผมไม่คิดว่าปิ้งย่างมันจะแบบมีอะไรให้แบบได้ลองอะไรแบบเยอะแยะขนาดนี้นะ
ก็จริงๆ คือจริงๆเนื้อเนี่ยมันอร่อยในตัวของมันเองอยู่แล้วผมว่าพอเรากินไปเรื่อยๆสมมุติเรากินเนื้อไปสัก3-4คำมันอาจจะเริ่มเลี่ยน
อ่า ครับ
ก็มันก็เป็นปกติเนาะเพราะว่ามันมีไขมันมีอะไรแบบนี้ค่อนข้างเยอะก็เราก็เลยลองคิดไอ้พวกนี้ลองขึ้นมาเพื่อให้แบบให้มันสนุกขึ้นในการกินอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม ฮะ อืม ให้มัน ก็มาตัดรสชาติจะได้แบบไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ไหวแล้ว
ใช่ก็อาจจะทำให้กินได้เยอะขึ้นนิดหนึ่งอะไรอย่างงี้
อ่า ให้คุณลีแนะนำหน่อยนะครับว่าร้านของเราตั้งอยู่ตรงไหนของพระราม 9เปิดปิดวันไหนช่องทางติดต่อออนไลน์ยังไงได้บ้างครับ
โอเค ได้ครับ ได้ครับก็ร้าน Yakimachi นะครับอยู่ซอยพระราม9 49นะครับก็ร้านเปิดทุกวัน อังคารถึงอาทิตย์หยุดวันจันทร์
อืม
แล้วก็วันธรรมดาเนี่ยเราจะเปิดมื้อเย็นก็คือ5โมงเย็นถึง4ทุ่ม ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ตอนนี้เรามี set lunch แล้ว
อ๋อ
ก็คือเปิดจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์จะเปิด2ช่วงคือ11โมงถึงบ่าย3แล้วก็เปิดอีกทีก็คือ5โมงเย็นถึง4ทุ่มเหมือนเดิมออนไลน์ของที่ร้านก็จะมีเพจ
ครับ
Facebook นะครับชื่อ Yakimachi นะครับแล้วก็ตามชื่อร้านเลยครับ Instagram ก็จะเป็น Yakimachi Ramanai ครับ
ครับก็ตามที่เราขึ้นให้เลยครับคุณผู้ชมครับเข้าไปง่ายๆเข้าไปในเพจแล้วคุณจะเจอลิงก์ทุกอย่าง
ใช่ครับถูกครับ
ทั้งเบอร์โทรศัพท์ทั้งช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับมากันได้ที่
ครับ
Yakimachi สายเนื้อห้ามพลาดนะครับสามสีรีวิวมาเยือนถึงที่นี่ได้กินทุกๆเมนู ไปแล้วนะครับการันตีได้เลยว่านี่เป็นอีกหนึ่งร้านที่อร่อยมากจริงๆนะครับมอบสติ๊กเกอร์นี้ให้ติดหน้าร้านเลยนะคร
ได้ขอบัคุณมากนะครั
บขอบคุณคร
ั
บ
บ